สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะ D-max นะคะ D-max ปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะคะ รถสวยค่ะ ภายในสะอาดทรงหล่อๆเลยทีเดียวดูแม็กนะคะทุกท่าน อย่างงามค่ะ ดอกยางก็หนาอยู่นะคะ ก็เรียกกันได้ว่าซื้อไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ ราคามิตรภาพด้วยนะคะ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดา เบรกมือใช้ได้ครบปกตินะคะ เครื่องดีไม่มีไอค่ะ เข้าได้ปกติ ช่วงล่างดี สภาพสวยไม่มีรอยชนนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ลาดกระบังค่ะ ท่านใดสนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อนัดหมายโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ ทางด้านของแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ